ออกกัน มันเงียบหมดเลย
รู้แล้วโอ้โห
ออฟไซด์ออฟไซด์ออฟไซด์
เฮ้ย
ลูกยิงเรา
อะไรของมึงเนี่ย
รอตรงไหน
แล้วก็บอกแล้วไปยิงสองลูกไงชนะ 2-1
นี่แหละเจอแล้ว
ออฟไซด์มึงโดนแน่ออฟไซด์มึงอ่ะไม่มีโดนนะผมบอกเลย โอ้โหทีหน้ามึงอ่ะ
บอกว่าถ้าพี่ไม่โดดมันก็ได้เตะ
อินมาเลือกคนเปิดแล้วเนี่ย ดูดิ
ก่อยยิ้มหาย
ไอ้เหลือใครมั่งเนี่ยเหลือใครยังไม่ครบสองลูก
เหลือคนละลูกครับแม่เอาลูกก็ออกแล้ว
ฮะ เอาคนละลูกแล้วรอดเหรอ
ครับ
โอ้กูสุดท้ายเลยนี่ว่า เฮ้ย ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว
เกณฑ์ดีเมื่อกี้เลย
โอ้ยยิงเปิดดีๆดิ
มีต่อหลังแล้ว
ไอ้เบนมึงหมงเขาแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้เมื่อกี้รอบทดลอง
เขาบอกเริ่ม
นี่หมงอะไรเนี่ยขาแทบฉีก
ประคองประคองประคองรอไปแล้ว
ไอ้ดิ้งแบงค์
ประคองประคอง
กินเปิดไม่ดีเลย เฮ้ย
เรียกกองหลังครับคนเลยหน้าคนเดียว
โอ้โห แล้วไง
เดี๋ยวไอ้รอดแล้ว
ม้วนเดียวจบเอาแล้ว
กดดันแล้วกดดัน
เฮ้ยโอลิฟเฟนอะ
กดดันแล้ว
พี่แบงค์แน่เลย ไอ้แบงค์มึงโดนแน่
พี่กิตไปดิ
เดี๋ยว ไม่รู้จะทำอะไรแล้วมึง หมายเขาแบงค์คนแรกแบงค์คนแรก เฮ้ย เอาเว้ย
ชอบอย่าหัวชอบอย่าหัว
โอ้โหกูหายชูหน้าเลยมันยืนเลย ชูหน้ากูมาหาบอลเสาแรกอ่ะ เรียบร้อย สาระโอ้ ยเอ็นโอ้ยลูกใหญ่หมดสภาพไม่ได้เลยลูก เรียบร้อย ยังพี่แบงค์คนแรกพี่แบงค์คนแรก เขาเข้าสองลูกก็เรียบร้อยอ่ะ เรียบร้อย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใครโดน โอ้ย
ก็ได้แล้ว
ใครเสียกาแฟยกมือ ยกมือ